PFC ทุกท่านนะฮะตอนนี้ผมเพิ่งล้างรถเสร็จนะฮะ
ออกมาจากข้างใน
ก็จากที่เมื่อเช้านัดกันว่าจะไป
จากทุกๆลมหาย
ถ่ายรายการอามิโคนะครับที่น้องออฟได้รับรถนะฮะแล้วทีนี้
ทำทุกอย่าง
นะครับ คุณปายก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ให้เธอสุขใจ
ไม่รู้ว่าเป็นไรตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูอยู่บ้านของคุณปายนะครับผมเป็นห่วงเพราะว่า
จากไกล
คุณปายเขาน่าจะอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นห่วงเรื่องบางครั้ง
ไม่มีวันที่ใจ
กลัวที่จะลื่นห้องน้ำหรือว่ากลัวที่จะแบบ
เราจาก
อุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนๆเมื่อกี้ ติดต่อไปไม่ได้เลยแล้วก็เฟซก็ออนเมื่อ7 ชั่วโมงที่แล้วคือปาย
เป็นดังเงาในหัวใจ
จริงๆปายเขาไม่ได้ปายเขาไม่ใช่คนแบบนี้ครับ
อยู่ภายใน
เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าจะหายเลยถ้าเกิดสมมติ
ของการ
ตื่นไม่ทันหรือตื่นช้าเงี้ยเขาก็จะ
และ
ตื่นแล้วก็จะรีบไปจะรีบตามไป
อาจมีบางครั้งที่ยัง
เดี๋ยวนี้ผมกำลังจะ
ไม่มั่นใจ
ถึงบ้านครับ
และในบาง
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะเป็นห่วงมากเลย ตอนนี้ผมถึงบ้านเขาแล้วนะฮะ ถึงบ้านเขาแล้ว ก็จะกดกิ่งเรียก โทรเรียกแต่เช้าไม่เปิด เป็นห่วงไง อยู่คนเดียวบางครั้ง ไม่มีคนออกมาด้วย ผมก็ไม่กล้าเข้าบ้านเขานะทีนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตใหม่นะ
มา ดูฉัน มาแถลงข่าวครับวันนี้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงนอนไม่ตื่น ไปก็คิดว่าปายยืนหนึ่งแล้วนะเรื่องการตื่นเช้า แต่มันนอนตอนเกือบ5 6 ตี 5 6 โมงไง แล้วตื่น8 โมงมันตื่นไม่ได้ทีนี้ มันไม่ลุกตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วแต่มันเปิดสั่นไง เอาจะไปหยิบครีมนี้มาทาได้ไงเนี่ย ขอบคุณทุกความเป็นห่วงเลยนะครับ ผมตื่นไปตื่นเพราะเสียงกดกิ่งติ๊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 ง ทุกครั้งร้านผ้าเขาจะมากดติ๊ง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 แบบนี้ไงผมก็เลยสะดุ้งตื่น พอออกไปผมก็ไม่เห็นรถใครเลย พอออกไปก็มองไม่เห็นรถใครเลยเพราะคาแต่ไปปิดทีวีแล้วก็รีบงอเงียหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกไปดูว่าใครกดกิ่ง พอออกไปก็ไปเห็นคน แล้วก็เลยทักกลุ่มอ้าวเขาอัพรูปกันเต็มแล้ว ที่จริงนะจะไปถ่ายพี่โคถ้ากล้องไม่ตื่นทำไงทีนี้ ถ้าตากล้องไม่ตื่นก็คือจบเอาพี่โคไม่ได้ถ่าย เพื่อนด่าในกลุ่มโอ๊ยว่าจะมือห้องน้ำเป็นวะ